โอไฮโยก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ และวันนี้เราก็อยู่กับเกม GTA V กันอีกแล้วนะครับผมและตอนนี้เราก็กลับมากับภารกิจของไมเคิลกันอีกแล้วนะครับผมหลังจากที่ไม่ได้ใช้ไมเคิลมานานนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราซ่อนตัวอยู่ที่ต่างจังหวัดครับผมเพราะว่าในเมืองที่เป็นบ้านของไมเคิลเนี่ยแถวนั้นก็คือเต็มไปด้วยพวกมาเฟียของหรือจะเรียกว่าเป็นลูกน้องของมาตินบาดราโซครับผมซึ่งเป็นมาเฟียใหญ่เลยนะครับแล้วก็เราเนี่ยไม่สามารถที่จะกลับไปแถวบ้านของตัวเองได้แล้วนะครับตอนนี้เพราะว่านักเลงลูกน้องของไอมาตินบาดราโซมันเต็มเมืองเลยทุกคนตอนนี้แล้วมันก็ตามหาไมเคิลอยู่ครับผมเพราะว่าไอเทเวอร์ที่เป็นเพื่อนของเราคนนี้เนี่ยมันทำการลักพาตัวเมียของมาตินบาดราโซเอาไว้โอ้โหทุกคนเรานี่คือซวยจริงๆเลยและตอนนี้เนี่ยตังที่เรามีเนี่ยก็เริ่มจะแบบไม่เหลือใช้แล้วนะครับเพราะว่าเงินที่พวกผมพอจะมีติดตัวเนี่ยเอาไปใช้กันหมดแล้วครับผมเราก็เลยต้องทำอาชีพอะไรสักอย่างเพื่อหาเงินแต่ว่าอย่างเราเนี่ยนะจะไปทำอาชีพพวกเราน่ะต้องวางแผนปล้นธนาคารแล้วล่ะจังหวะเนี้ยทุกคนแล้วก็คือตอนนี้เราก็เลยจะมาทำการวางแผนเพื่อที่จะปล้นธนาคารแต่อันดับแรกเราต้องติดต่อหัวหน้าเลสเตอร์กันก่อนเลยครับผมคืนนี้ไม่ได้เรียกว่าหัวหน้าหรอกครับมันก็เป็นคนในแก๊งของพวกเราแหละแต่ว่าเลสเตอร์เนี่ยเป็นคนที่แบบหัวหมอแล้วก็สมองไวมากๆเลยครับผมเราก็เลยต้องแบบรีบทำการหาเลสเตอร์แต่อันดับแรกเนี่ยเราคิดว่าจะไปซื้อปืนกันก่อนดีไหมอันนี้เราก็คิดอยู่เหมือนกันนะครับว่าจะเอายังไงดีเนาะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าตอนนี้ผมจะขอทำการโทรหาเลสเตอร์กันก่อนเลยก็แล้วกันเนาะทุกคนคืออันนี้เนี่ยเราก็โทรอยู่นะครับแล้วก็คือคิดดูดีๆแล้วเนี่ยมันก็รู้สึกเสียดายมากเลยทุกคนที่ตังของเราตั้งเยอะแยะเนี่ยอยู่บ้านของไมเคิลในเมืองอ่ะทุกคนแต่ว่าเราเนี่ยไปเอาไม่ได้ว่ามันรู้สึกเสียใจนะแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเราจะทำการปล้นธนาคารแล้วก็เอาเงินกันก่อนเลยก็แล้วกันเนาะทุกคนเอาไว้ใช้แล้วก็เดี๋ยวไว้ในอนาคตเนี่ยเราคงต้องแบบหาทางกำจัดแก๊งของมาตินบาดราโซแล้วแหละทุกคนแต่ว่ามันก็เป็นมาเฟียที่ค่อนข้างจะแบบรวยแล้วก็มีลูกน้องเยอะมากเลยผมและตอนนี้หลังจากที่ขับรถมาสักพักเนี่ยเราก็ถึงที่นี่แล้วนะครับและนี่ก็คือธนาคารบ้านนอกครับผมโอ้โหนี่เลยทุกคนลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เนี่ย เราจะทำการดูครับผมเราก็คือพูดง่ายๆว่าเราเนี่ยจะทำการสแกนพื้นที่รอบๆนะครับในรถก็จะมีเทเวอร์เลสเตอร์แล้วก็ผมที่เป็นไมเคิลนะครับพวกเราสามคนเนี่ยจะมาทำการวางแผนแล้วก็ดูรอบๆธนาคารนะครับว่าที่นี่เนี่ยมีแบบมีคนอยู่กี่คนอะไรประมาณนี้แต่อันดับแรกเราจะขอทำการยิงหรือไม่ก็จะเรียกว่าทำการทำลายเจ้าสัญญาณนี้กันก่อนเลยก็แล้วกันนะมันจะเป็นตัวแบบส่งสัญญาณเมื่อมีคนมาทำอะไรไม่ดีในธนาคารครับผมแล้วก็ในช่วงวางแผนนี้เราก็จะมาทำการแอบทำลายแต่ว่าคิดไม่ออกเลยว่าจะใช้ปืนอะไรดีในการทำลายเดี๋ยวเป็นว่าเราจะขอใช้ Desert กันเลยก็แล้วกันเนาะทุกคนหรือเอาอะไรดีวะเอาเป็นเอาเป็น Desert แล้วกันเพราะว่า Desert ของผมเนี่ยติดปลอกเก็บเสียงอยู่ครับผมมันก็จะเป็นแบบการเก็บเสียงนะครับและตอนนี้ผมทำการทำลายตัวส่งเสียงสัญญาณดังแล้วครับผมก็คือในอีกไม่กี่วันที่เราจะมาทำการปล้นเนี่ยพอแบบพวกผมเข้ามาปุ๊บสัญญาณก็จะไม่ดังครับผมนี่ ตอนนี้ส่วนแรกของแผนก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับ ทีนี้พวกผมก็จะรีบทำการวางแผนกันต่อนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าในคลิปอีก สองสาม คลิปต่อไปนั่นแหละครับ พวกผมจะมาทำการปล้นนะครับ เพราะว่าการที่เราจะมาทำอะไรแบบนี้เราต้องวางแผนกันอย่างดีเลยครับ คือเราจำเมื่อหลายปีที่แล้วได้ไหมครับผมคือตอนนั้นเราก็วางแผนนะครับ แต่ว่าวางแผนไม่ค่อยดีก็เลยทำให้เราเสียเพื่อนไปตั้งหลายคนด้วยนะครับ ประมาณ สองสาม คนเลยนะครับ แล้วก็ที่ดีก็คือไมเคิลเรารอดมาได้นะครับในครั้งนั้น แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันจะไม่เป็นอย่างนั้นอีกแล้ว เพราะช่วงนี้นี่คือพวกผมแบบเริ่มจะเซียนแล้วไงทุกคนในเรื่องพวกนี้คือหลังจากที่แบบมาทำงานอะไรแบบนี้เยอะแยะเนี่ยพวกผมก็เริ่มจะแบบมีประสบการณ์แล้วก็เก่งแล้วอะทุกคนคือประมาณแบบว่าเก่งแล้วอะเนาะมา และตอนนี้ก็คือจะมาคุยกันก่อนเลยนะครับว่าจะเอายังไงดีแล้วในระหว่างนี้อยากจะขอบอกว่าสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ในช่องของผมเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่กดไว้แล้วเราก็เป็นครอบครัวOniiChan Gaming กันแล้วครับผมแล้วถ้าเกิดว่าเราเนี่ยยังไม่ได้ดูคลิปอื่นๆของ GTA V เนี่ยเราก็สามารถไปรับชมกันได้เลยครับผมและตอนนี้พวกผมก็วางแผนกันอยู่ครับผมถ้าเกิดว่ามีคนเข้ามาทำอะไรในธนาคารไม่ดีเนี่ยภายในเวลาแค่หนึ่งนาทีอะครับคือจะมีรถตำรวจมาได้เกิน สองสาม คันเลยนะครับวันนี้นี่คือเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะไวมากเลยครับผมคือคำนวณดูแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าหนึ่งนาทีมาได้สามคันเนี่ยสองนาทีก็น่าจะเป็นหกคันครับผมวันนี้คือมันแบบ มันค่อนข้างจะเยอะอะทุกคนเราก็เลยแบบต้องวางแผนนี่ขนาดเป็นแค่บ้านนอกนะเนี่ยทุกคนโอ้โหมันก็ยังเป็นแบบนี้เลยเหรอแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมและตอนนี้เราจะไปทำการขโมยรถใหญ่นะครับจะเป็นรถที่แบบเอาไว้เก็บของอะไรเยอะแยะเนาะทุกคนเพราะว่าเลสเตอร์เป็นคนบอกนะครับแล้วก็เหตุผลที่เขาให้เอาเนี่ยเหตุผลที่เขาให้ขโมยเนี่ยนี้ผมก็ยังไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันครับผมแต่ก็ ไอ้ระดับของไอ้เลสเตอร์เนี่ยมันแบบมันเป็นคนที่วางแผนเก่งอยู่แล้วอะทุกคนอันนี้เราก็แบบรู้ๆกันอยู่แล้วนะครับทีนี้เราก็จะรีบทำการไปตาม location ที่เขาบอกกันก่อนเลยก็แล้วกันเนาะทุกคนส่วนทางด้านของไมเคิลกับไอเลสเตอร์เนี่ยคือเขาจะไปทำการ คิดหานะครับหรือจะเรียกว่าค้นหาคนที่แบบพอจะช่วยพวกเราในการทำภารกิจครั้งนี้ได้นะครับเราก็ต้องคิดถึงส่วนแบ่งด้วยนะครับว่าต้องแบ่งเขาเท่าไหร่นะครับแต่ว่ายังไงพวกผมก็แบบเหลี่ยมเขาอยู่แล้วทุกคนพวกผมไม่แบ่งให้หมดหรอกพวกผมจะแบ่งนิดเดียวโหพวกผมนี่แบบเกรียนอยู่แล้วเนาะทุกคนและทีนี้รู้สึกว่าผมจะมาผิดทางป่ะวันนี้ทุกคนพูดไปพูดมานี่คือเลี้ยวมาผิดซอยเฉยเลยทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมทีนี้เราก็จะกลับด้วยทาง ยูเทิร์นนะครับแล้วก็คือเราจะขึ้นเขาอ้อมดีไหมเนาะทุกคนเราก็ไม่รู้เหมือนกันและตอนนี้เนี่ยทางด้านของเลสเตอร์กับไมเคิลเนี่ยคือพวกผมจะเปลี่ยนมาใช้ทางเดียวกันครับผมแล้วก็ผมเนี่ยท้าไอ้ไมเคิลไปแล้วทุกคนว่าแน่จริงอะแข่งมอไซค์กับฉันไหมคือผมเนี่ยขับมอไซค์ครับผมและไอ้ไมเคิลเนี่ยขับรถแล้วเราก็ท้าแข่งกันแล้วนะครับว่าใครจะได้ชนะนะครับตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะแข่งกันอยู่คือพวกผมนี่เป็นเพื่อนกันมานานแล้วก็แข่งกันแบบนี้ประจำนะครับทางด้านของเลสเตอร์ก็โวยวายใหญ่เลยว่าเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้รถของไมเคิลนี่กระเด็นเลยทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมเราจะมาทำการแข่งกันนะครับว่าใครจะเป็นคนชนะแล้วก็ ถึงก่อนครับผมคือทีแรกเรากะว่าจะแบบแยกกันไปนะครับแต่เนื่องจากคือทางมันเฮ้ยเฮ้ยทุกคนมีกวางด้วยข้างหน้าและในขณะที่ผมพูดถึงกวางเนี่ยผมก็โดนแซงมาแล้วครับผมเราก็ไม่ยอมหรอกครับนี่รู้สึกว่าไมเคิลนี่คือขับรถค่อนข้างจะเก่งหมดทุกคนแต่ยังไงมันก็ชนะเทเวอร์ของเราไม่ได้อยู่ดีละมั้งทุกคนเพราะว่าของเราเนี่ยเป็นมอไซค์และมอไซค์มันย่อมได้เปรียบอยู่แล้วละสินี่ทีนี้ก็ไปเลยสิครับนี่เป็นไงทุกคนเฟี้ยวไปเลยทีเดียวครับผมและตอนนี้เนี่ยคือพูดง่ายๆว่าพวกผมจะแข่งกันแบบนี้แหละครับเราจะดูเราจะดูกันนะครับว่าใครจะไปถึงก่อนนะครับนี่ทีแรกก็ไม่ได้จะแข่งกันหรอกครับแต่ว่าคือแบบพูดไปพูดมามันก็อยากแข่งไงทุกคนคือโทรไปบอกเฮ้ยมันแข่งกันไหมเราก็เลยแบบแข่งกันนะครับทีนี้ก็รีบไปเลยสิครับรู้สึกว่าทางนี้ก็ค่อนข้างจะแบบมืดใช้ได้เลยครับผมคือภารกิจส่วนใหญ่ของเราเนี่ยมันอยู่ในอากาศนี้ประจำเลยทุกคนคืออยากแบบทำอะไรตอนเช้าบ้างอะแต่ว่าเราก็แบบไม่ค่อยได้ทำอะเนาะทุกคนเราก็อยากจะทำนะครับและตอนนี้หลังจากที่ผ่านไปสักพักผมก็ถึงแล้วนะครับนี่ และก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่จะไปร้านขายเอ้ยไม่สิทุกคนก่อนที่เราจะไปทำการขโมยรถเนี่ยเราก็ขอมาซื้อปืนซื้ออาวุธกันก่อนเลยก็แล้วกันเนาะหลังจากที่พวกผมซื้ออาวุธซื้อปืนเสร็จเนี่ยตอนนี้ก็คือกลับถึงบ้านแล้วนะครับบ้านของเทเวอร์ที่เรามาซ่อนตัวอยู่นะครับและไมเคิลก็หิวแล้วนะครับก็เลยบอกว่าเทเวอร์พอจะมีอะไรให้กินไหมเทเวอร์ก็บอกว่ามีอยู่นะเนี่ยแล้วทางนี้เราก็ถามว่ามันคืออะไรเนี่ยเทเวอร์ที่เอาไปใส่ในเตาอบที่เอามาใส่เนี่ยแล้วเทเวอร์ก็บอกไม่รู้ฉันไม่รู้เหมือนกันนะเห็นว่ามันน่าจะเป็นของกินก็เลยหยิบมานะดูดิทุกคนเทเวอร์มันทำอะไรวะเนี่ยแล้วมันเอาอะไรออกมาให้เรากินเนี่ยดูดิดมกลิ่นแล้วคือไม่อยากจะกินเลยเนี่ยมันคืออะไรวะเนี่ยและทางด้านของไมเคิลขอไม่กินนะครับส่วนเทเวอร์ก็กำลังจะงำอยู่นะครับเราจะดูกันว่ามันจะเป็นยังไงผมว่าอ้วกทุกคนเราคิดว่าอ้วกไหมทุกคนเราลองเดากันนะครับมันคืออะไรไม่รู้แล้วมันเอามากินแบบนี้เนี่ยไอเทเวอร์นี่มันสุดยอดว่ะทุกคนผมว่าอ้วกอะทุกคนเชื่อผมดีแล้วคอมเมนต์กันมาได้เลยครับผมและตอนนี้ทางด้านของเลสเตอร์เนี่ยก็จะทำการวางแผนนะครับว่าจะเอาคนมากี่คนเราจะใช้เส้นทางไหนในการวางแผนจะใช้ทางไหนในการหนีธนาคารมันอยู่ตรงไหนเราจะดูกันให้ละเอียดเลยครับผมนี่และดูเด็ดทุกคนไอเลสเตอร์แม่งแป๊บเดียวนี่คือวางแผนมาอย่างดีเลยอะทุกคนเราก็จะดูกันนะครับว่าจะเอายังไงดีเนาะทุกคนทางด้านของ ทางนี้มันก็จะเป็นประมาณนี้คือหลังจากที่ผมดูแผนที่นี้ไปสักพักแล้วเนี่ยผมก็พอจะเข้าใจอยู่นะครับว่าเขาเนี่ยจะให้ผมเนี่ยทำการเอารถแล้วก็คือจำนวนคนก็สำคัญเหมือนกันนะครับส่วนนี้นี่คือแบบเห็นแผนแบบนี้แล้วคือผมไม่ค่อยจะชอบรับฟังเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเราก็ต้องทำตามแผนแหละครับคือส่วนใหญ่แล้วก็นี่ครับผมวันนี้เนี่ยเขาจะให้ผมเลือกคนนะครับว่าจะเอากี่คนไปแล้วก็จะเลือกคนไหนแต่ละคนก็มีทักษะที่ไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็แต่ละคนก็จะรับเงินค่าจ้างไม่เหมือนกันด้วยนะครับเราก็จะดูนะครับเอาเป็นว่า เอาคนนี้เลยก็แล้วกันเนาะส่วนแผนเราก็จะประมาณนี้เลยครับผมเดี๋ยวเป็นว่าไว้คลิปที่เราทำการปล้นเนี่ยเราจะมาอธิบายแผนให้อีกทีเลยก็แล้วกันส่วนทางด้านของเทเวอร์นี่โซใหญ่เนี่ยมันกินอะไรของมันอยู่วะเนี่ยทุกคนผมว่าไม่นานมันอ้วกแน่นอนเลยว่ะทุกคนเราคิดว่ายังไงกันบ้างเราสามารถคอมเมนต์กันมาตอนนี้เลยครับผมคอมเมนต์ตอนนี้ได้เลยแล้วก็ทุกคนครับผมมันไม่ได้โดนปั่นเม้นต์มานานแล้วว่าเราช่วยช่วยกันจัดแบบปั่นเม้นต์ให้ผมหน่อยสิตอนนี้นะครับทางด้านของผมเนี่ยเอ้ยนี่ไงทุกคนกูว่าแล้วทุกคนดูดิไอเทเวอร์อ้วกครับผม <laughs> นี่ไงชัดเจนเต็มตาเลยกินอะไรแปลกๆแบบนั้นแล้วเราลองสังเกตบ้านของเทเวอร์ดิครับคือลักษณะนี้มันรกใช้ได้เลยนะเนี่ยทุกคนบ้านของเทเวอร์นะครับและทีนี้เราจะไปทำการขโมยรถใหญ่นะครับผมจะเป็นรถที่แบบเอาไว้เก็บของเยอะแยะนะครับเพราะว่า เราจะเอารถคันนั้นเนี่ยเพราะมันจะได้แบบเอาไว้เก็บตังอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับวันนี้นี่คือเลสเตอร์ยังไม่ได้บอกผมแหละเพราะเมื่อกี้ผมไม่ได้สนใจวางก็คือมันง่ายๆว่าเมื่อกี้เนี่ยไอเทเวอร์มันไม่ได้สนใจที่จะฟังแผนเลยและตอนนี้จะมาโทรทำการคุยกับแฟรงคลินบ้างนะครับว่าอยู่ไหนสบายดีไหมอะไรประมาณนี้เพราะว่าไม่ได้คุยกับแฟรงคลินมานานแล้วด้วยนะครับทางด้านของแฟรงคลินนี่คือสบายครับผมเพราะว่าแฟรงคลินเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการ ลักพาตัวเมียของมาร์ตินบาดราโซไงทุกคนและเขาก็คือแบบกำลังจะแบบเล่ร่อนกับนักเลงแถวบ้านของแฟรงคลินนะครับในเมืองนะครับส่วนทางด้านของพวกผมนี้ก็แบบอยู่บ้านนอกมาเป็นเดือนๆแล้วอะทุกคนอีกไม่นานผมก็จะแบบกลับไปที่เมืองอะทุกคนแล้วก็คือคิดว่าจะทำยังไงกับเมียของมาร์ตินบาดราโซดีเราก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับว่าเราจะเอายังไงดีครับผมส่วนสำหรับตอนนี้เนี่ยเราขอไปในที่ที่เลสเตอร์ส่ง location ให้กันก่อนเลยก็แล้วกันเนาะคือเลสเตอร์เนี่ยเป็นคนที่แบบส่ง location มาทีนี่คือแบบที่มันไม่เคยเหมือนกันเลยอะทุกคนแล้วก็ตอนนี้นี่ก็ยังไม่หายดึกอีกแล้วเนี่ยทุกคนภารกิจส่วนใหญ่ของเรามันเป็นอย่างนี้ไงแล้วก็ขับมอไซค์มาสักพักตอนนี้เนี่ยผมเห็นอะไรวะเนี่ยทุกคนดูดิข้างหน้าเนี่ยเราเจอแล้วครับผมคือจากที่ทีแรกเนี่ยเราจะแบบมาเอาแบบปกติแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราจะเอาแบบนี้เลยครับผมคือตอนนี้เราต้องงงกันอยู่สินะครับว่าผมเนี่ยกำลังจะคิดอะไรอยู่เราไม่ต้องงงหรอกครับสิ่งที่ผมจะทำก็คือผมเจอแล้วครับนี่รถคันใหญ่กลางทางเลยจากที่ผมจะไปเอาตามที่ที่เลสเตอร์บอกแต่ผมเจอกลางทางพอดีผมก็เลยจะเอาแล้วก็แถวนี้มีตำรวจด้วยครับผมโอ้โหแล้วก็ยิงรถผมรัวๆเลยแต่เนื่องจากรถของเรานี่มันแท้งไงทุกคนก็เลยรอดมาได้นะครับคือจริงๆเนี่ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะอธิบายให้แบบไม่งงกันเลยก็แล้วกันเนาะทุกคนคือที่ผมกำลังจะบอกอยู่เนี่ยเราตั้งสติฟังให้ดีนะครับเหตุผลก็คือ เมื่อกี้เนี่ยเลสเตอร์ส่ง location ให้ผมว่าให้ไปเอารถที่มีลักษณะใหญ่ๆประมาณนี้ประมาณนี้ในที่ที่เขาบอกนะครับแต่ว่าระหว่างทางผมเจอผมก็เอาจากระหว่างทางเลยดีกว่าเนาะทุกคนเพราะว่าเทเวอร์ของเรานี่คือเป็นคนที่แบบทำงานชิวๆแล้วก็ชอบหาทางลัดครับผมและตอนนี้เนี่ยตำรวจกำลังจะตามผมอยู่นะครับและผมก็คือนั่งอธิบายอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเราขอรีบหนีกันก่อนเลยก็แล้วกันเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าหนีไม่ทันนี่โดนจับได้เลยนะเนี่ยทุกคนแล้วก็คือเอาเป็นว่าตอนนี้เราขอรีบขอตัวหนีกันก่อนนะครับเนาะทุกคน และดูดิอากาศมันดึกขนาดนี้แล้วเนี่ยแล้วคนนี่คือแบบมันค่อนข้างจะเยอะเฮ้ยเฮ้ยทุกคนเราก็เมื่อกี้นี่คือรู้สึกว่ารถของเราจะลื่นนะครับเพราะว่าในถนนเนี่ยมีน้ำครับผมแต่ว่ารอดมาได้แล้วนะครับและทีนี้เนี่ยเราก็ใกล้จะไปถึงที่ที่นัดหมายกับเลสเตอร์ไว้แล้วนะครับส่วนทางด้านของตำรวจนี่คือไม่หยุดตามเลยทุกคนรู้สึกว่าแบบนี้นี่คือเราคงต้องยิงเล่นพวกมันแล้วแหละทุกคนเนาะแล้วก็อันดับแรกเราจะมาขอทำการจอดรถแล้วก็จะยิงมาเรียงตัวเลยก็แล้วกันนะทุกคนคือแบบไม่ได้ยิงปืนมานานแล้วว่ะทุกคนอันนี้คือจะเรียกว่านานแล้วก็ได้นะครับคือจริงๆเนี่ยคลิปที่แล้วก็เพิ่งไปยิงกับเขามานะครับคือที่เสียเครื่องบินนั้นไปนี่คือยังเสียดายอยู่แหละทุกคนถ้าเกิดว่าเราเนี่ยยังไม่ดูคลิปที่แล้วเนี่ยเรารีบไปดูกันก่อนเลยนะครับมาสำหรับตอนนี้ก็คือรีบเล่นไอ้พวกตำรวจหน้าโง่แถวนี้กันก่อนเลยว่าแล้วกันเนาะทุกคนเป็นแค่ตำรวจบ้านนอกจะมาซ่าอะไรกับพี่เทเวอร์ของเราทีนี้ก็ดูกันก่อนนะครับเราจะมาค่อยๆเล่นพวกมันให้หมดทุกตัวเลยนะครับบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยไม่มีใครรอดแน่มึงมึงมึงโดนไปเรียบร้อยครับผมจังหวะนี้ตัวต่อไปมามันก็ตายไปสิวะแล้วก็เรียบร้อยไป สองสาม คนแล้วนะครับจังหวะนี้มีการเข้าหลังด้วยและหลังจากที่ผมสู้ไปสักพักเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยเฮ้ยระเบิดเมื่อกี้นี่คือเอฟเฟกต์สวยมากเลยครับผมคือเผลอยิงโดนถังระเบิดของเผลอยิงโดนไอ้ถังน้ำมันของรถเมื่อกี้เนี่ยก็เลยแบบระเบิดสุดเฟี้ยวไปเลยทีเดียวนะครับและทีนี้เราก็จะมาทำการยิงต่อครับผมแต่ดีนะที่ไอ้รถคันใหญ่ที่ไอ้เทเวอร์ไอ้ไม่สิทุกคนรถคันใหญ่ที่เลสเตอร์ได้บอกให้ผมมาเอาเนี่ยผมเนี่ยเอาไปจอดไว้นะที่ที่มันห่างจากที่นี่นะครับถ้าเกิดว่าระเบิดโดนรถคันนั้นขึ้นมานี่ซวยเลยนะครับแต่ก็ช่างมันนะครับเพราะว่าตอนนี้มันไม่โดนเราตอนนี้เนี่ยเราต้องรีบทำการเล่นไอ้พวกตำรวจนี้ให้หมดกันก่อนเลยก็แล้วกันเนาะทุกคนมา และหลังจากผ่านมาสักพักเนี่ยผมก็ยิงไปเกือบจะหมดทุกคนแล้วนะครับไอ้นี่ก็เรียบร้อยรู้สึกว่าตอนนี้เหลือคนอีกน้อยแล้วนะครับแล้วก็เนื่องจากตอนนี้เป็นเวลาที่ค่อนข้างจะดึกไงตำรวจก็ไม่ค่อยจะมีเยอะด้วยนะครับแต่อันนี้คือจะบอกว่าไม่ค่อยเยอะแต่มันก็เยอะแหละทุกคนถ้าเกิดว่านี่เป็นตำรวจในเมืองนี่คือผมอาจจะโดนเล่นไปแล้วก็ได้นะครับแต่ว่าหลังจากตอนนี้เนี่ยก็คือเก็บไปหมดแล้วครับทางด้านของตำรวจส่วนตอนนี้เนี่ยผมได้รถคันนี้มาแล้วครับผมจะเป็นรถที่ค่อนข้างจะใหญ่น่าจะเอาไว้เก็บเงินเก็บของหรืออาจจะแบบทำอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้ก็จะมีส่วนเกี่ยวข้องในภารกิจปล้นธนาคารของเรานะครับแล้วก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าไว้อีก สองสาม วันข้างหน้าเนี่ยหลังจากแบบอีก สองสาม คลิปผมก็น่าจะมาทำการดำเนินแผนนี้ต่อนะครับส่วนสำหรับคลิปนี้ก็คือคงต้องขอจบกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีส่วนไหนที่ผมแบบพูดอธิบายไม่ละเอียดหรือว่าพูดเร็วไปอะไรยังไงเราก็ขออภัยกันด้วยนะครับแล้วถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับส่วนสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับเอาละไปละบ๊ายบายครับบุ้ม